เราเดินทางออกจากทะเลทรายอียิปต์ที่กว้างใหญ่ เราได้เห็นบทบาทสำคัญของคณิตศาสตร์ในอารยธรรมยุคแรก และ 2,000 ปีต่อมา ได้มีการเริ่มต้นใหม่ในหมู่เกาะของกรีซ ชายและหญิงที่นั่น เรียนรู้ที่จะถกเถียงด้วยตรรกะ คณิตศาสตร์ก็คืออาวุธของพวกเขา สมัยกรีซโบราณนี่เองที่คณิตศาสตร์ได้ซึมซับจิตวิญญาณใหม่ แต่ครั้งนี้จะพาเราไปยังประเทศทางตะวันออก สถานที่ซึ่งเกิดการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ทางคณิตศาสตร์มันมีตัวตน แม้จะหมายถึงไม่มีอะไร ลองคิดดูนะครับ มันอาจเป็นธรรมชาติมากขึ้นถ้ามันไม่มีตัวตน ในประเทศนี้อาคารจะมีชั้นศูนย์ นี่คือบ้านเกิดของเลขศูนย์ เลขศูนย์สร้างขึ้นมาได้ยังไงและทำไม มาย้อนกลับไปค้นหาต้นกำเนิดของมันกันดีกว่าครับ ย่านนี้เสียงดังจอแจและมีชีวิตชีวา วันนี้ทั่วทั้งอินเดียจะเป็นแบบนี้ ผู้คนสาดฝุ่นผงสีใส่กัน แต่ไม่มีใครโกรธเลย ผมเองก็เลี่ยงไม่ได้ครับ ชายคนนี้ ตั้งใจใช้สีเพื่อพรางใบหน้าของผม พระกฤษณะเทพเจ้าของอินเดียมีใบหน้าสีฟ้า วันนี้พวกเขาวาดใบหน้าของตัวเองให้เหมือนกับพระกฤษณะ วันนี้คือวันโฮลี เทศกาลแห่งสีสัน งานฉลองที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย ถนนที่ไปสู่วัดในมัทุระ ซึ่งอยู่ทางเหนือของอินเดียในรัฐอุตตรประเทศ มักเต็มไปด้วยผู้คนในวันโฮลี เราติดอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ทั้งที่เทวสถานอยู่ตรงมุมนี้เอง วัดฮินดูแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ประสูติของพระกฤษณะ ฉากนี้น่าทึ่งมาก ผู้คนมาสักการะเช่นนี้เป็นเวลา3 ชั่วโมง นักบวชแจกจ่ายอาหารที่ใช้ถวายแด่พระกฤษณะ การแบ่งอาหารกับเทพเจ้า ทำให้รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน เทพเจ้ามีบทบาทสำคัญในชีวิตชาวอินเดีย พระเจ้าและคนอาศัยอยู่ด้วยกัน สำหรับคนภายนอกแล้วฉากนี้อาจดูแปลกและแตกต่างครับ ทำไมยังมีความเชื่อเช่นนี้อยู่ในโลกวิทยาศาสตร์มันน่าทึ่งอย่างแท้จริง แต่สำหรับคนอินเดีย 1,200 ล้านคนนั้นสิ่งนี้ก็เหมือนกับการกินและการดื่ม วันโฮลีตรงกับวันพระจันทร์เต็มดวงครั้งสุดท้ายตามจันทรคติ เมื่อเทศกาลนี้มาถึงฤดูใบไม้ผลิก็เริ่มขึ้น เทศกาลมาถึงตอนสำคัญในช่วงกลางคืนผู้คนจุดไฟและสรรเสริญพระกฤษณะ โฮลีเริ่มขึ้นในวันพระจันทร์เต็มดวงวันสุดท้ายในอินเดีย สิ่งที่พระเจ้า เก็บรักษาจะปรากฏขึ้นในท้องฟ้า และมนุษย์ต้องอ่านความต้องการของสวรรค์ นี่คือคืนก่อนงานเทศกาล ไฟจะยังไม่ถูกจุดจนกว่าจะปรากฏพระจันทร์เต็มดวง ผู้คนสวดมนต์เพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดี พวกเขาเผาหุ่นของนางโฮลิกาสัญลักษณ์ของปีศาจชั่วร้าย การได้เห็นเทศกาลดังกล่าวเด็กๆเติบโตอย่างรู้สึกใกล้ชิดกับพระเจ้า การได้รับใช้พระเจ้าที่ดีและลงโทษพระเจ้าที่ไม่ดีต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอินเดีย หุ่นโฮลิกาล้มไปแล้ว ปีถัดไปจะยังเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์ ทุกวันตลอดทั้งปีจะมีเทศกาลที่ใดที่หนึ่งในอินเดีย เทศกาลเหล่านี้เป็นรูปแบบของการสื่อสารกับพระเจ้า การกำหนดวันของเทศกาลคือจุดเริ่มต้นของคณิตศาสตร์ในอินเดีย เราใช้เวลาทางรถ 11 ชั่วโมงจากเดลีเมืองหลวงของอินเดียไปยังอุเชน อุชเชนเป็นเมืองเล็ก ที่ตั้งอยู่อินเดียตอนกลาง แต่เมื่อพราหมณ์คุปตะ มาเป็นหัวหน้าหอดูดาวของเมืองนี้ในคริสตศตวรรษที่ 17 สถานที่ดูแตกต่างจากปัจจุบันมากเลยครับ อุชเชนเป็นศูนย์กลางทางดาราศาสตร์อินเดียในสมัยนั้น และการเป็นศูนย์กลางทางดาราศาสตร์ก็หมายถึงศูนย์กลางทางคณิตศาสตร์ด้วย พราหมณ์คุปตะซึ่งมาจากบินมาว ในรัฐราชสถานทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียใช้เวลานานมากเพื่อเดินทางมายังอุชเชนในแคว้นมันวะ เขาเป็นนักปราชญ์ที่น่านับถือที่สุดในยุคนั้น ตำแหน่งหัวหน้าหอดูดาวเป็นการยืนยันสถานะสูงส่งของเขา ในสมัยนั้นดาราศาสตร์ของอินเดียก้าวหน้ากว่าตะวันตกมาก คนอินเดียรู้อยู่แล้วว่าโลกกลม พวกเขายังสามารถคำนวณเส้นรอบวงด้วยค่าเที่ยงตรงสัมพัทธ์ พวกเขาพลาดไปเพียง100 กิโลเมตร พราหมณ์คุปตะเพิ่งมาถึงระดับแนวหน้าของวิทยาศาสตร์ ถึงเขาจะคุมหอดูดาว แต่เขาก็หลงรักคณิตศาสตร์มากครับ แต่คณิตศาสตร์เป็นเพียงตัวประกอบของดาราศาสตร์ในยุคของเขา ขณะอยู่ในอุชเชน พราหมณ์คุปตะหมกมุ่นอยู่กับคณิตศาสตร์เท่านั้น เมื่อดาราศาสตร์พัฒนา คณิตศาสตร์ในอินเดียก็พัฒนาตามไปด้วย คณิตศาสตร์ไม่ได้มีเพื่อการคำนวณขนาดใหญ่ทางดาราศาสตร์เท่านั้น ต้องขอบคุณนักคณิตศาสตร์อินเดีย เราจึงทำการคำนวณขนาดเล็กที่สำคัญต่อชีวิตประจำวันได้ คนโบราณของตะวันออกเก่งเรื่องการคำนวณตัวเลขมากกว่าเลขาคณิต โดยเฉพาะมีการนำการคำนวณพิเศษหลายอย่างมาไว้ในพระคัมภีร์ของอินเดีย ตัวอย่างเป็นประมาณนี้ 94 คูณ 97 ชาวอินเดียหลายศตวรรษก่อนจะแก้โจทย์เช่นนี้กันครับ เอา 100 ลบ 94 และ 100 ลบ 97 บวกผลลัพธ์แต่ละตัว 6 กับ 3 แล้วหักออกจาก 100 คำตอบก็คือ 91 ทีนี้เอา 6 คูณ 3 จะได้เท่ากับ 18 ดังนั้นผลลัพธ์ของ 94 คูณ 97 ก็คือ 9,118 พระคัมภีร์ของอินเดียใส่การคำนวณพิเศษดังกล่าวไว้ในหลายหน้าด้วยกัน มหัศจรรย์ของคณิตศาสตร์อินเดียมีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยครับ ในการสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และรวมไปถึงดวงดาว ในวันคริสมายัน ดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านศูนย์กลางของอุชเชน ค่าละติจูดของอุชเชนอยู่ที่ 23 องศาเหนือ ซึ่งรู้จักในชื่อ Tropic of Cancer เช่นเดียวกับที่หอดูดาวหลวงกรีนิชเป็นของชาวอังกฤษ อุชเชนก็เป็นศูนย์กลางของโลกสำหรับชาวอินเดีย พวกเขาสามารถคำนวณความยาวของ1 ปี โดยมีข้อผิดพลาดเพียงไม่กี่วินาที พวกเขาค้นพบวิธีทางคณิตศาสตร์ที่สำคัญอีกอย่างเพื่อสังเกตท้องฟ้า ซึ่งในปัจจุบันเรียกกันว่า ตรีโกณมิตินั่นเอง ตรีโกณมิติมีประโยชน์มากในการกำหนดความยาวของสิ่งที่สูงเกินไป หรือไกลเกินกว่าที่จะวัดได้ ตัวอย่างเช่น สมมุติเราอยากเอาลำต้นมาใช้เป็นเสา ยอดของต้นไม้สูงเกินกว่าจะวัดได้ ผมต้องการหาจุดที่สร้างมุม 45 องศากับส่วนยอด แบบนี้ใกล้เกินไป เดินออกไปไกลอีกนิด ผมพบจุดที่ทำมุม 45 องศากับด้านบนของต้นไม้ได้แล้วครับ ต้นไม้ตั้งอยู่ในมุมตั้งฉาก มุมทางฝั่งผมคือ 45 องศา และมุมตรงข้ามก็เท่ากัน เมื่อสองมุมมีขนาดเท่ากัน ความยาวของฝั่งตรงข้ามของแต่ละมุมก็เท่ากันด้วย ดังนั้นความสูงของต้นไม้จะยาวเท่ากับระยะทางที่ผมเดิน ผมเดินประมาณ 15 เมตร ดังนั้นส่วนสูงของต้นไม้ก็คือ 15 เมตร ถ้าผมเดินไกลออกไป มุมที่ผมอยู่ก็จะเล็กลงเช่นเดียวกัน โดยทั่วไปความยาวของด้านที่สมในกันนั้นจะเปลี่ยนไปด้วย มุมที่อยู่ใกล้ผมจะเล็กลง ขณะที่ด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวขึ้น เมื่อมุมที่อยู่ใกล้ผมคือ 30 องศา ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ 30 เมตร ตอนนี้อัตราส่วนระหว่างความสูงกับด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ 1:2 นี่คือค่าไซน์ 30 องศาครับ แนวคิดพื้นฐานของตรีโกณมิติได้มาจากนักคณิตศาสตร์กรีกที่ชื่อว่าทอเลมี แต่ชาวกรีกรู้ค่าไซน์เพียงไม่กี่มุม ชาวอินเดียรู้เรื่องตรีโกณมิติเยอะกว่า พวกเขาทำตารางซึ่งแทนค่าไซน์และโคไซน์ตั้งแต่ 0 ถึง 90 องศา ตารางเกือบจะตรงกับค่าตรีโกณมิติที่เรารู้จักกัน อินเดียเป็นบ้านเกิดของตรีโกณมิติสมัยใหม่อย่างแท้จริง นี่คือยอดเขาเอเวอเรสต์ ปี 1856 กว่า 100 ปี ก่อนที่คนปีนขึ้นไปถึงยอดเขาสูงสุด มีการวัดความสูงของมัน โดยใช้ตรีโกณมิติว่าสูง 8,840 เมตร แต่ชาวอินเดียวัดไปได้ไกลกว่านั้น ด้วยการใช้ตรีโกณมิติ มันคือระยะทางถึงดวงอาทิตย์ ช่วงที่เป็นระยะพระจันทร์เสี้ยว โลกและดวงอาทิตย์จะทำมุมฉากที่เกือบสมบูรณ์เทียบกับตำแหน่งของดวงจันทร์ และมุมซึ่งเกิดขึ้นที่โลกก็คือ 89 เศษ 6 ส่วน 7 องศา นี่คือวิธีคำนวณแบบเดียวกับที่เราใช้วัดความสูงของต้นไม้ มุมที่ตำแหน่งของดวงอาทิตย์คือ1/7ขององศา เนื่องจากชาวอินเดียรู้ค่าของไซน์พวกเขาจึงใส่เป็นตัวเลข ค่าไซน์ของ1/7ขององศาก็คือ1/400พวกเขารู้ว่านี่แปลว่าดวงอาทิตย์อยู่ไกลกว่าดวงจันทร์400เท่า เมืองนี้ไม่แตกต่างจากสมัยของพราหมณ์คุปตาเลย พาราณสีเป็นสถานที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก อินเดียมีประชากร 1,200 ล้านคน และเทพเจ้ามากกว่า 300 ล้านองค์ พาราณสีแทบจะมีทุกองค์ประกอบของอินเดีย แต่ศักยภาพของประเทศไม่ได้พบในจำนวนประชากรหรือจำนวนเทพเจ้าเสมอไป นักท่องเที่ยวในอินเดียอยากมาชมเมืองพาราณสีกันนะครับ และผู้ที่มาถึงที่นี่ต้องการไปชมรอบวัดดูกา มีคำถามที่น่าสนใจมากมายอยู่ในวัดแห่งนี้ มันเกี่ยวกับการสิ้นสุดของโลก มีสองเสาตั้งอยู่ในสระของวัดนี้หนึ่งเสายึดแผ่นวงกลมไว้64แผ่น จุดจบจะมาถึง เมื่อแผ่นวงกลมทั้งหมดถูกย้ายไปยังเสาด้านขวา แต่ยังไงก็ตาม ก็ยังมีหนึ่งเงื่อนไขตอนที่เราย้ายแผ่น แผ่นที่ใหญ่กว่าจะวางบนแผ่นที่เล็กกว่าไม่ได้ จึงต้องมีเสาพิเศษเพื่อช่วยในภารกิจนี้ครับ แล้วต้องขยับกี่ครั้งถึงจะย้ายทั้ง64แผ่นกันได้ล่ะครับ มาลองขยับแค่หนึ่งแผ่นกันก่อนนะครับ แค่หนึ่งครั้งก็ย้ายได้หนึ่งแผ่น แล้วสองแผ่นล่ะครับ1 2แต่นี่ไม่ถูกกฎ แผ่นที่ใหญ่กว่าจะวางบนแผ่นที่เล็กกว่าไม่ได้1 2 3ทีนี้ผมจะลองย้าย3แผ่นด้วยกันนะครับ จะต้องขยับกี่ทีกัน มาลองดูกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ผมต้องขยับ7ครั้งครับเพื่อจะย้ายแค่3แผ่นเท่านั้น1ครั้งสำหรับแผ่นเดียว3ครั้งสำหรับ2แผ่นและ7ครั้งสำหรับ3แผ่นครับ ผมจะรู้คำตอบเลยไหมหลังย้ายทั้ง64แผ่นนี้ ผมไม่คิดอย่างนั้นครับ คณิตศาสตร์คือการหากฎและการหาสูตร1ครั้งสำหรับ1แผ่น3ครั้งสำหรับ2แผ่น และ7ครั้งสำหรับ3แผ่น รูปแบบหรือสูตรที่ซ่อนอยู่คืออะไร เอาเลข2มายกกำลังด้วยจำนวนของแผ่น แล้วลบออก1ถ้าเราจะย้าย4แผ่นเอา2ยกกำลัง4แล้วลบออก1แบบนี้ต้องย้าย15ครั้ง นั่นหมายถึงถ้าจะย้าย64แผ่น ต้องเอา2ยกกำลัง64จากนั้นลบ1ผลลัพธ์คืออะไร คำตอบคือ 18 ล้านล้านล้าน446,744ล้านล้าน 73,709 ล้าน 551,615 ถ้าหากใน1วินาทีผมขยับ1แผ่น ผมจะต้องใช้เวลา 584,900 ล้านล้านปี ขยับเกือบ18ล้านล้านล้านกว่าครั้งใช้เวลา 585,000 ล้านล้านปี ชาวอินเดียมุ่งมั่นกับตัวเลขจำนวนมาก แต่ไม่มีใครเห็นจุดจบของตัวเลขอนันต์